ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็จะ มาสอนวิธีการติดตั้งนะครับฟอนต์จุฬาภรณ์ลิขิตนะครับซึ่งเป็นฟอนต์ใหม่นะครับวิธีการนะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดนะครับ ตามที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ในคำอธิบายนะครับแล้วก็จะ เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับดาวน์โหลดชุดแบบอักษรพระราชทานนะครับ จุฬาภรณ์ลิขิตครับ แล้วก็สามารถไปดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดและร่วมบริจาคกับดาวน์โหลดไม่ร่วมบริจาคก็ได้นะครับผม สมมติว่าผมจะลองแบบดาวน์โหลดโดยไม่ร่วมบริจาคดูนะครับ ก็จะมาหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ ดาวน์โหลดทันทีนะครับ ดาวน์โหลดทันที เราก็จะได้ไฟล์1ไฟล์นะครับนี่มันก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ แตกไฟล์หรือเปิดขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะครับเปิดขึ้นมานะครับ นี่ครับ ถ้าเป็น Mac ตัวนี้เนี่ยจะเป็นในระบบของพวก ระบบปฏิบัติการ Mac นะครับ ถ้าเป็นแบบเวอร์ชัน Desktop Windows ธรรมดาปกติเนี่ยนะครับ ให้เราเนี่ยคลิกเลือกไปตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีอยู่3โฟลเดอร์นะครับ ก็คือมีแบบเป็นแอปพลิเคชัน เป็นเดสก์ท็อปแล้วก็เว็บฟอนต์ นะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้า เป็นแอปเราก็ติดตั้งเนี่ยโดยใช้แอปนะครับแต่ถ้าใครเป็นเดสก์ท็อปอย่างของผมเนี่ยผมจะลองแบบเป็นเดสก์ท็อปดูนะครับ ก็ทำการคลิกไปที่เดสก์ท็อปนะครับ วิธีการติดตั้งง่ายๆเลยนะครับ ให้ทำการ Copy นะครับไฟล์ตัวนี้เอาไปใส่ไว้ที่โฟลเดอร์ก็ได้นะครับ หรือจะทำการ แบบคลุมแบบนี้นะครับ แล้วก็ ลากออกมาแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ ประมาณ 1 2 3 4 5 นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการคลุมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็คลิกขวาเพื่อทำการติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งฟอนต์นะครับ กด install นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้งฟอนต์นะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ทีนี้เราก็ลอง test ดูครับ ว่าฟอนต์ที่เราติดตั้งจะมีหน้าตาเป็นยังไง ทำการเปิดโปรแกรมมานะครับ ให้เราจำชื่อของฟอนต์ไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะขึ้นด้วยว่า จุฬาภรณ์นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ผมจะลองขยายตัวหนังสือใหญ่ๆเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ใช่นะครับ ให้เราทำการคลุมก่อน จริงๆ ถ้าเราเลือกฟอนต์ก่อนแล้วก็พิมพ์ที่หลังก็ได้นะครับ หรือจะพิมพ์ก่อนแล้วก็ คลุมแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปหาฟอนต์ครับ ขึ้นต้นด้วย ตัว สีเดี๋ยวนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะ นี่ครับ เจอแล้วครับ นี่ ครับ จุฬาภรณ์ลิขิต นี่ครับที่เราติดตั้งไปเมื่อกี้นะครับ มันจะขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ เอาไหนอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตหาใหม่ก่อน นี่ครับ นี่ก็จะเป็นฟอนต์จุฬาภรณ์ลิขิตนะครับที่เราได้ติดตั้งเมื่อกี้นะครับ ก็ สวยสดงดงามนะครับ นี่ นะครับ โอเคครับ ก็ลองไปติดตั้งแล้วก็ลองไป ใช้งานกันดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ